สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ วันนี้ยายจะพาทุกคนนะคะ มานำกระถางแตกนำมาจัดสวนค่ะ ซึ่งยายได้กระถางแตกมา ยายก็จะมาพาทุกคนจัดสวน ยายก็จะมีต้นไม้ ซึ่งยายก็ไปเลือกมาในสวนของยายเอง แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ทุกต้นไหม ต้องลองดูก่อนค่ะ ส่วนผสมดินที่ยายใช้ก็มี กากมะพร้าว แกลบเผา ปุ๋ยคอกดิน อัตราส่วน 1:1 ยายก็นำมาผสมกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กากมะพร้าวที่จะนำมารองก้นกระถางค่ะ พอเราได้ดินมาแล้ว เราก็จะมาลงมือ ทำกันเลยค่ะ ยายก็จะนำกากมะพร้าวรองก้นกระถาง รองไปสัก พอ ให้มันดูพอดีแล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ ใส่จนเต็มกระถางเลย พอเราได้ดินเต็มกระถางแล้ว เราก็จะนำต้นไม้มาจัดวางกันนะคะ โดยยายจะใช้เป็น ต้นนี้เขาเรียกว่า ไทรใบพายหรือว่าไทรจักรพรรดิค่ะ ซึ่งเป็นไม้มงคล ชนิดหนึ่ง ที่คนจีนนิยม นำมาปลูก แล้วก็ยายก็จะนำ ต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้นแสงเงินแสงทองนะคะ แสงเงินแสงทองนี้ เป็นไม้มงคล ในไม้มงคลความเชื่อ เรียกทรัพย์ ร่ำรวย เสริมดวงเสริม เงินเสริมทองค่ะ ซึ่งเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูก กันแพร่หลาย เพราะว่าเป็นไม้ที่ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ ต่อมายายจะใช้เป็น ต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ต้นช้อนเงินช้อนทองนี้ที่ยายชำไว้เองค่ะ ช้อนเงินช้อนทองนี้เป็นไม้มงคล ที่มีความเชื่อ เรื่อง ร่ำรวยโชคลาภเงินทอง ยายก็จะนำมา จัดในสวนกระถางแตกของเราค่ะ เพื่อจะให้เป็น สวนถาดกระถางแตกไม้มงคลนะคะยายจะนำแต่ ไม้มงคลมาจัดวาง กระถางที่ยายใช้นี้มันเป็นกระถางแตก ข้างหนึ่งยายก็จะวางต้นไม้ ให้มันเป็นระดับขั้นบันได ก็จะวาง ยายยังไม่แน่ใจว่ายายจะ ออกมาในรูปแบบไหน ก็จัดวางไปเรื่อยๆค่ะ ตามที่อุปกรณ์หรือ ของที่เรามีต้นไม้ที่เรามีเราก็จับวางดู นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของกระถางแตกอีกกระถางหนึ่ง เพราะว่ากระถางของยายมันแตกหลายใบ ยายก็จะนำชิ้นส่วนมาลองวางกั้นดิน หรือว่ายายจะวางเป็นขั้นบันไดลองดูค่ะ จะกั้นทำเป็นแนวกั้นดินด้วยเพราะว่า ถ้าเราไม่กั้นมันดินมันจะร่วงเวลาเรารดน้ำเขาจะไหลลง เราก็กั้นดินไว้แล้วก็ทำเป็น ให้มันเป็นเหมือนขั้นบันไดนะคะ ก็นำดินใส่ลงไป นำเศษ กระถางของเรานี่แหละค่ะเสียบกั้นลงไป ไม่มีอะไรตายตัวค่ะสามารถ ปรับเปลี่ยนตามจินตนาการของทุกคนได้ค่ะ ยายก็จะจัดวางจัดเรียงไปเรื่อยๆค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้ยายก็จะไปหาต้นไม้มาใส่ยายก็ ไปได้ต้น เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เศรษฐีเรือนนอก เป็นไม้ที่มีความเชื่อว่า เป็นไม้มงคลปกปักรักษา เป็นไม้ฟอกอากาศ ยายก็จะนำมาวางเพื่อ ให้มันดู ไม่โล่ง ตัวนี้เป็นไม้มงคลเหมือนกันค่ะ น่าจะชื่อเรียกเขาน่าจะเป็นแสง รุ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่เป็นไม้มงคลค่ะ ยายก็จะจัดวางลงไปเลยค่ะ ให้ดูเหมือน มีต้นไม้มีบันไดมีขั้นบันไดอยู่ข้างๆต้นไม้อยู่ข้างๆขั้นบันได ใส่ดินลงไปเลยค่ะเพราะว่า ต้นนี้ยายเพิ่งชำรากเพิ่งออก ยายจะใส่ดินใส่ ขุดดินให้กว้างๆหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อไม่ให้รากเขา หัก ยายก็จะค่อยๆใส่ดินแล้วก็เทน้ำเพื่อให้น้ำดันดินเข้าไปอยู่ในรากของเขาจะทำให้รากของเขาไม่หักค่ะ พอเราแค่นี้ยายจะใช้เพียงแค่นี้ค่ะ แค่นี้ยายก็ ต้นไม้น่าจะพอแล้วค่ะ น่าจะรกแล้ว ต่อมายายก็จะนำปิดหน้าดิน ยายจะใช้เป็นหิน ก็ไม่ใช่ค่ะ เป็นดินเผา ซึ่งดินเผานี้มีประโยชน์ต่อพืช มีสารอาหารแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อพืช และยังมีความสวยงามด้วย ยายก็จะนำมาโรยกลบหน้าดินที่เราจัดสวนไว้ เพื่อให้มีความสวยงาม ซึ่งต้นไม้ที่ยายนำมาจัดสวนในวันนี้ มีแต่ไม้มงคลล้วนๆค่ะ กระถางใบนี้ก็จะเป็นกระถางสวนไม้มงคล ซึ่งเราทำออกมาแล้วก็มีลักษณะที่สวยงาม เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากยายสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ยายก็จัดตามจินตนาการของยาย ที่ต้นไม้ยายมี ยายก็นำมาจัดวางๆไม่ได้คิดไว้ก่อนว่า ยายจะทำออกมาในลักษณะแบบไหน เพียงเท่านี้เราก็ได้กระถางแตกที่เราไม่ใช้แล้วนำมาจัดสวนถาดให้สวยงามไว้ประดับบ้านเรือนได้ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าบ้านใครมีกระถางแตกอย่าทิ้ง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ